สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Thanchanit9.9 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เหตุการณ์ที่จะเล่านี้เกิดกับอายเองเลยค่ะ อาจจะฟังดูแปลกดูเหลือเชื่อ โดยจะแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาที่ต่างกัน มาในรูปแบบของความฝันนะล้วน ไม่มีตัวตน แต่อายสัมผัสและจำมันได้ดี เพราะมันเกือบจะพรากชีวิตของอายไปจากครอบครัวเลยทีเดียว ครั้งแรกคือตอนอายจะจบม.3 ย้อนไปก็ราวๆ 6 ปีที่แล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นค่ะ คืนก่อนวันปัจฉิม อายฝันว่าอายขี่จักรยานเข้าไปในป่า ขี่เข้าไปเรื่อยๆ ไปพบลานโล่งๆ กว้างๆ มีบ้านทรงไทยหลายหลังมาก สวยๆ ทั้งนั้น ผู้คนที่นั่นดูมีความสุข ยิ้มแย้ม และคุยกันเสียงเซ็งแซ่ แต่อายจับใจความไม่ได้ จนอายไปเจอบ้านทรงไทยหลังหนึ่ง ที่หลังใหญ่กว่าทุกๆหลัง ทันใดนั้นก็มีคนแก่ชายหญิงและเด็ก กวักมือเรียกอายพูดว่าขึ้นมาสิ มาเล่นด้วยกัน ในฝันอายก็ขึ้นไปนะ ขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน จนเกือบถึงบันไดขั้นสุดท้าย และตอนนั้นเองก็มีเสียงคนแก่อีกคนซึ่งไม่รู้ว่าใคร ร้องขึ้นว่ามึงจะขึ้นไปทำไมลงมา แล้วกลับบ้านมึงไป จะมืดอยู่แล้วจะไปเล่นทำไม ด้วยความที่อายกลัว เลยรีบลงไปจากตรงนั้น ก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา และในวันรุ่งขึ้น หลังจากงานปัจฉิมเสร็จ อายกำลังจะเดินไปขึ้นรถรับส่ง อายก็ถูกมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวอย่างแรง ครั้งที่2เกิดขึ้นตอนปัจฉิมเหมือนกัน แต่เป็นตอนปัจฉิมม.6 อายฝันแบบเดิมเลย แต่คราวนี้ต่างจากคราวที่แล้วคืออายขึ้นไปบนบ้านหลังนั้น อยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้าย ก็มีเสียงคนแก่คนแทรกมาว่าอย่าเข้าไป ห้ามเหยียบเข้าไป พอสิ้นเสียงนั้นคนแก่กับเด็กที่อยู่ในบ้านนั้นก็มาดึงมือเราอย่างแรง บอกว่าคราวที่แล้วกูเอามึงไม่ได้ คราวนี้กูต้องได้ และด้วยความที่อายกลัวสุดขีด อายเลยนึกถึงพ่อกับแม่ แล้วสักพักก็เป็นพวกท่านที่มาดึงแขนอีกข้างของอายไว้ เหมือนชักเย่อนะคะ แต่พ่อกับแม่อายเหมือนจะดึงไม่ไหว และอายก็กำลังจะเข้าไปบนบ้านหลังนั้น ด้วยแรงดึงของคนแก่ทั้งสองและเด็ก แต่แล้วจู่ๆก็เหมือนมีแรงที่เยอะมากๆ มากระชากอายจนลงจากบ้านได้ แล้วเสียงนั้นก็ดังอีกครั้งว่า ตาช่วยมึงไม่ได้ตลอดหรอกนะ แล้วอายก็ตื่น อายรีบไปเล่าให้แม่ฟัง สรุปวันนั้นแทนที่จะได้ไปงานปัจฉิม อายกลับต้องไปวัดแทน ครั้งที่3เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนวันเกิดอายปีที่แล้วนี่เอง แต่ครั้งนี้คืออายโดนอำค่ะ แบบท่านอนตะแคง หูยังได้ยินเสียงทีวีที่เปิดไว้ เป็นรายการที่ชอบดู แต่ตากับตัวมันขยับไม่ได้เลย อายก็ท่องคาถาที่เคยอ่านในหนังสือของตาก็ไม่สำเร็จ อายเลยนึกถึงตาที่เสียไปจนสักพัก มีเสียงคนแก่แหบๆ เหมือนมาพูดข้างๆหูว่าจำไว้ กูจะเอามึงไปแน่ เมื่อใดที่มึงไม่มีใครคุ้มครอง แล้วจากนั้นอายก็หลุดค่ะ พอหลุดมาได้อายร้องไห้เลย โทรไปเล่าให้แม่ฟัง ช่วงนั้นไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว แม่ก็บอกว่าให้ไปทำบุญแถวนั้นก่อน แล้วรีบกลับมาบ้าน จากนั้นอายก็ไปทำบุญตามที่แม่บอก และหาหลวงตาเล่าให้ท่านฟัง ก็เลยได้ทำพิธีต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ด้วย พอกลับไปบ้าน แม่ก็พาอายไปถือศีลอยู่อาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นมาถึงปัจจุบันเกือบปีแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรแปลกๆอีก ซึ่งอายก็หวังว่าคงจะไม่ต้องพบกับความฝันที่น่ากลัวแบบนั้นอีก ลืมบอกไปว่าคุณตาของอายที่เสียไป ท่านเคยเรียนมนต์ทางสายขาวมาค่ะ ท่านเลยมีวิชา และท่านก็รักอายมาก อาจจะเป็นตาที่คอยคุ้มครองอายอยู่ อายเลยไม่เป็นอะไร ถ้าไม่มีตาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อายจะเป็นยังไง ขอบคุณตาด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ